ผลการผ่าพิสูจน์พยูนเพศเมียที่ลอยตายในทะเลอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังพร้อมกับลูกในท้องและมันถูกตัดเขี้ยวทั้งสองข้างออกมาแล้วนะครับทีมแพทย์ลงความเห็นว่าไม่น่าจะเป็นการตายตามธรรมชาติเพราะว่าไปพบร่องรอยบาดแผลทั้งของมีคมของแข็งกระแทกเตรียมจะรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่างรายงานผลการผ่าพิสูจน์ซากพยูนเพศเมียน้ำหนักประมาณสองร้อยหกสิบกิโลกรัมความยาวกว่าสองเมตรลอยตายในทะเลระหว่างเกาะกระดานกับเกาะแหวนอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังลักษณะถูกตัดเขี้ยวทั้งสองข้างและยังพบลูกภายในท้องเมื่อวานนี้นะครับ ล่าสุดนายณรงค์คงเอียดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเปิดเผยผลการตรวจได้รับรายงานว่าพบบาดแผลรอยบาดจากของมีคมบริเวณด้านหลังส่วนท้ายยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตรและพบลักษณะแผลจากการถูกของมีคมและวัตถุของแข็งกระแทกบริเวณลำตัวด้านขวา ทำให้ตัวพยูนนั้นเกิดรอยช้ำรอบบาดแผลผิวหนังหลุดออกเป็นบริเวณกว้างพบกล้ามเนื้อมีรอยช้ำเกิดการฉีกขาดรุนแรงและพบเขี้ยวข้างซ้ายถูกตัดไปคาดว่าถูกเลาะออกไปหลังการตาย ทีมแพทย์ลงความเห็นว่าการตายไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับแต่เกิดจากของมีคมแทงทะลุถึงอวัยวะภายในของตัวพยูน จึงเตรียมรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ ส่วนประเด็นที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องขบวนการล่าพยูนทางอุทยานได้ประสานข้อมูลไปยังท้องถิ่นซึ่งที่ผ่านมามีบทบาทในการอนุรักษ์ทำให้ไม่มีขบวนการล่าพยูนแต่อาจจะเป็นลักษณะการพบโดยบังเอิญและการตัดเขี้ยวพยูนครอบครองสัตว์สงวนจะต้องโทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปีปรับ สามแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับการตายของพยูนกับลูกในครั้งนี้ถือเป็นการตายตัวที่สี่และตัวที่ห้าในรอบปีนะครับจากประชากรพยูนที่คาดว่ามีเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวครับ